สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับบีอีกครั้งนะคะสำหรับช่อง rixie B ค่ะ วันนี้บีจะมาตอบคำถามหรือแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับลูกค้านะคะ ที่เข้ามาสอบถามบีเยอะมากเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะบีต้องบอกก่อนเลยค่ะว่า rixie นะคะเป็นนวัตกรรมใหม่ค่ะ ที่ผลิตมาเพื่อดูแลระบบภายในของผู้หญิงโดยเฉพาะเลยค่ะสำหรับคนที่เป็นความดันทานได้หรือเปล่า แล้วคนเป็นเบาหวานทานได้ไหม แล้วมีผลต่อตับหรือไตหรือเปล่าบีจะขอบอกเลยนะคะว่าคนเป็นเบาหวานหรือว่าเป็นความดันสามารถทานได้เลยค่ะ ไม่มีผลต่อตับและไตแน่นอนค่ะ เพราะว่า rixie ผลิตจากสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติค่ะ รับรองว่าปลอดภัยแน่นอนเลยค่ะบีขอยกตัวอย่างเคสหนึ่งท่านนะคะ ที่บีเพิ่งคุยกับพี่เขาล่าสุดค่ะ เดี๋ยวบีจะเปิดรีวิวให้ดูนะคะ นี่นะคะ คือก่อนที่พี่เขาที่จะเลือกรับประทาน rixie นะคะ พี่เขามี อาการตกขาวที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีปวดท้องประจำเดือน แล้วก็ประจำเดือนมาผิดปกติค่ะ แบบ2หรือถึง3เดือนมาครั้งค่ะ แล้วก็มีอารมณ์วูบวาบ อารมณ์วัยทองค่ะ มีฝ้าหรือว่ามีกระบนใบหน้าค่ะ พี่เขาตัดสินใจซื้อ rixie จากบีไป1กล่องค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ คือพี่เขาไม่ปวดท้องประจำเดือน แล้วก็ประจำเดือนมาปกติค่ะ พี่เขาตื่นเต้นแล้วก็ทักมาบอกบีเลยค่ะว่า จากประจำเดือนนะคะ จากมาเป็นสีคล้ำเป็นลิ่มนะคะ ตอนนี้ก็มาแบบสีแดงแล้วก็สดค่ะ จากมีฝ้านะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ไม่มีฝ้าแล้วก็ไม่มีสิวบนหน้าแล้วค่ะ คือพี่เขาประทับใจแล้วก็ปลื้มในตัว rixie มากเลยค่ะ ทำให้พี่เขานะคะ สั่งเพิ่มบีเพิ่มอีก1กล่องค่ะสำหรับสาวๆนะคะ ที่มีปัญหาตกขาวมีกลิ่น คันในช่องคลอด ปวดท้องประจำเดือน หรือประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ สามารถทักมาปรึกษาบีได้เลยนะคะบียินดีให้คำแนะนำค่ะ ไม่ต้องอายนะคะ เพราะว่าบีเข้าใจค่ะ แล้วก็บียินดีตอบคำถามให้กับลูกค้าทุกท่านเลยค่ะบีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ